เดี๋ยวเสียงรถเข้า สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ดอยปุย
อย่าพึ่งดิ
อ่ะมุ้ยพูดเลยดีกว่า
วันนี้เราอยู่กันที่ดอยปุย
วันนี้อะไรตอนนี้
<coughs> เออตอนนี้ตอนนี้
อันอันนึงพี่เขาคิดก่อน
วิวก็ค่อนข้างที่จะสวยเอาหมอฝรั่งมาดิ
แล้วเราก็มาอยู่กับฝรั่งฝรั่งขั้นเทพ ยี่ห้ออะไรวะอ่านนี่มุ้ย พี่ด้อยภาษาอังกฤษ
กูอ่านไม่ออก
<laughs> โอ้อย่าทิ้งขยะ
ปลา
มุ้ย หลักฐานทนโทษ
<laughs> กูน้ำตี นิวทิ้งทำไมอ่ะ
อะไร อะไร อะไร
<laughs> เก็บเต็มๆเลยมึง
บอส
ปะ เขาเรียกเราแล้ว เดดี ภาพก็ค่อนข้างที่จะสั่นเพราะเราเดิน
ถ่ายดอกไม้ไม่ได้ไม่ถ่ายแต่หลังคน
ก็ถ่ายดอกไม้อ่ะเห็นถ่ายหลังมึงเหรอ
มีข้างบนอีกนะไม่ใช่แค่นี้
ฮะมีอีก
นี่
กูเหนื่อยตั้งแต่ตรงนี้
เย้
ดอยปุยใช่ปะ
ไม่เหมือนพี่เหรอไอตอนปหก
เฮ้ยไหนดอกฝิ่นวะที่เขาบอกอ่ะ
หืม นะ
เขาบอกจะมีดอกฝิ่นอ่ะ
อย่าบ้านะ
เออ <coughs>
ไม่หรอก
เอาเซลฟี่
ดูเด็ดดอกกลมๆอ่ะ
<laughs> ดอกกลมๆเนวช่วยหาหน่อย
พ่อรู้ดิฝิ่นเป็นยังไงอ่ะหนูไม่รู้
ทำไมจะไม่รู้
สีขาวๆว่ะ
ไม่มี
สีเหลืองไหมเหรอ
เรื่องเลยขาว
เคยเรียนอยู่ ไม่ถ่ายรูปมั้งดิ
ถอยถอย เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
ไปถ่ายรูปก่อน
เดินขึ้นมาไหวเปล่า
ถ่ายรูปไหมหน่อย
ฮะ เดี๋ยวเอาไว้ให้พี่มิงดิ ถ่ายคลิปอยู่ ไอ้เหี้ยติดคอ ดอกอะไรอะลาเวนเดอร์อ๋อไม่ใช่
นี่สตรอเบอรี่เนี่ย
อ่าสตรอเบอรี่ เด็ดได้ปะ <laughs> หายใจเงียบๆ
ไหนสตรอเบอรี่
นี่อ่ะ
เนี่ย
เฮ้ยอย่าเด็ดนะเว้ย ควันก็ขึ้นอีกเช่นเคย เฮ้ยข้างบนมีนี่ด้วยอะรูปหัวใจอะ เอาเอามาแขวนคอกูดิตัดคลิปแป๊บ นี่ต้นอะไรวะ
เฮ้ยไปจับของเขา
เฮ้ยจับได้
เอาแผ่นให้แม่มา
ไม่มีป้ายห้ามจับ
เฮ้ยอย่าไปจับเขา
<laughs>
ได้หนูหนูบอกว่าไม่ใช่จับเขาหนูว่าอุ้ยจับได้มีป้ายบอกแม่มึงมา มุ้ยไม่จับของเขา
ไปไปไปนิว ขึ้น
ปะกินกัน แม่เดินไม่ไหวหรอกอ้วนๆเดี๋ยวแม่
เฮ้ยนี่ต้นกัญชา
ไหน
อืมกัญชา
แต่ก็ต้นฝิ่นแต่ยังไม่เจอทั้งต้นเลย
ฮะ เดินผ่านต้นฝิ่น นี่เหรอ
ต้นฝิ่นเนี่ยที่เหมือนดอกผักกาดเหมือนใบผักกาด
จับไปหลายครั้งนะใช่เหรอมันไม่มีดอกอะ ไหนว่าต้นฝิ่น
เนี่ยนะ
คุณนิวคุณนิว <laughs> มึงจับไปเรียบร้อย <laughs> อ๋อเดี๋ยวก็จับ
จับอะไรพี่กะชี้ เดี๋ยวจับปรับสองพัน
จับปรับสองพัน
จับปรับสองพันไม่ยุ่งกับมันละ
น่าจะมีดอกนะ ป้าป้าขึ้นขึ้น
ขี่ มีผัดไส้ข้าวมันทอง
ส้นตีนทีวี <laughs> ถ่ายส้นตีนไม่มีอะไรจะถ่าย
คอนเวิร์ตของมุ้ยอ่ะนี่แกมโบ
เฮ้ยกูไม่ใช่คอมเวิร์ตพุ้ย คอนเวิร์ต
ก็บอกว่าของมึงแกมโบไง
อ๋อ <laughs> กูได้ยินว่าคอนเวิร์ตอันนี้ดอกอะไรเอ่ย เฮ้ยลองกูด้วย
ถ่ายรูปไปหน่อยตรงนี้
ถ่ายอีกแล้วมึง หันกล้องไปทางนี้
ไป
กล้องค่อนข้างที่จะสวย
ไปนั่งถ่ายป่ะ
เปียก
ให้เห็นภูเขาด้วยนะ
เปียก
ปึ๊บปึ๊บ
โอ้ช่างแม่งเหอะมึงเชื่อหนาวปิดไว้ก่อน
ถ่ายทีละมือทีละ
<laughs> หนึ่งสองสาม เงียบ
เห็นเขาไหมน่ะ
ไม่รู้ดิ <laughs> เห็นดิเนี่ยเนี่ยเห็นเห็น
อ้าว
หรือจะเถียง พื้นมันไม่เปียกอ่ะ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย หรือขึ้นแล้ว เฮ้ยหน้าทะเลหมอก
โอ้ทำไม
มองทางกล้องไม่เห็นนะ
ต้องไปม่อนแจ่มแล้วมานะแบบทะเลของจริงอ่ะ แล้วหมอกปิดบัง
กูไประยองก็ได้ <laughs> ทะเลของจริง
ไปเพชรบุรีก็ได้
แต่ละอย่าง <laughs> เพิ่งเห็นน้ำตก <laughs> เดินผ่านตั้งนานเพิ่งเห็นน้ำตก
จริงๆเหรอเพิ่งเห็นจริงๆเหรอ
เออเฮ้ยนั่นลูกอะไรอะ เงียบ เอานิ้วไปไว้ตรงนั้นก่อน อ่าวนแม่ง
พ่อ น้ำมีเหรอ ข้างบนมีเหรอ
เดี๋ยวรอให้พระอาทิตย์ขึ้นก่อน เดี๋ยวถ่ายอีกที หรือว่าจะขึ้นไปเลย อ่ะนั้นตัดคลิปก่อน
ไอ้มุ้ยกระดาษไอ้มุ้ย
อ่ะพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
หมูข้างว่ะ
ทำไมอ่ะถ่ายไม่ได้เหรอ ผิดกฎหมายเหรอ ถ่ายแล้วผิดกฎหมาย ถ่ายมาหลายคลิปแล้ว อ่ะ เออ กูก็นึกว่าลืมอะไร คลิปที่แล้วบอกว่าจะไปน้ำพุร้อน <laughs> อยู่ดีมาโผล่นี่เฉย ไปน้ำพุร้อนก็ต้องไปนี่ก่อน
เร็ว
ไปแล้ววะ
เร็ว
ดอยสุเทพปะ
ส่งไปให้เก๋ดิจะได้ให้มันอยากเล่น
ฮะ
ไปดอยสุเทพแล้วก็ไปน้ำพุร้อน
ส่งส่งไลน์ไปให้เก๋มันได้อยาก
เขาเปลี่ยนใจกันแล้ว ปะ
โอเคเดี๋ยวจัดให้
ลงดิ
นี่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 ดอกไอ้นี่สวยมาก
เฮ้ยโทรศัพท์ไปไหนวะ
<laughs> โทรศัพท์หายไม่ใช่
แม่งแว่นบังโทรศัพท์
ถ่ายดอกไอ้นี่กันแล้วค่อยส่งไปสวยมาก
เงียบ ดอกไม้เริ่มเน่าแล้ว เป็นหวัด
ให้วุ้ยถ่ายเหรอ
เฮ้ยเราไปดูลูกตรงนั้นดีกว่า
มุ้ยเราไปดิจะถ่ายแม่
แหม
เสียงนิวนิวนิว
บังไม่ได้
ไว้ถ่าย
มุ้ยถ่าย
อย่าเพิ่งดิแหม ไข่ต้มมันเริ่ม จะไปถ่ายลูกนั้นแหม ขัดจังหวะ ฮึบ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 เชี่ยเหนื่อย โอ้ยมืดมืดมืด ลูกอะไร เออเดี๋ยวไม่มืด เงียบไปเชี่ยตกตก เฮ้ยนิวรู้ป่ะนี่ลูกอะไร เชี่ยไม่ฟังกูเลย นี่ดอกฝิ่นเหรอ โอ้ย เจ้า ถ่ายมาตั้งแต่ต้นไม้กับภูเขาเนี่ยแล้วก็ดอกไม้ <laughs> ในคลิปมีแค่เนี้ยแล้วก็คน แล้วก็ดินแล้วก็อื่นๆมากมาย ยกเว้นเกม ชึบชึบชึบ บายพอพอพอคลิปต่อไปไปดอยสุเทพ คลิปนี้ก็ จบดอยอะไรวะดอยปุย ป่ะจบจบจบ